นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ ปุตตกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทะนัง อัตถิกาเยกายะยายะเดวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวัณโณมะระณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยสนากตาบุทธาเชตวามารังสวานัง จตุสัจจะสะพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราดโยพุทธาอาทเวสตินายกา สัพเพปฏิติตาไมหังมัทธเกเตมุนิสารา สีเสปฏิติโตไมหังบุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสาภคุณากโร หาดเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจดาคิเน โกนทัญโยปิติปะคสมิงโมคลาโนจวามะเก ดาคิเนสาวเนไมหังอาสุงอานันดลาหุโร กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตเปเตภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีเจตวาดโก โสไมหังวานเนเนจังปฏิทวาสิกุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจอิเมชาตานะลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเทราเวจิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิดาคิเนเมตตาสุตตกัง ทัชคังปชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตัญจะอาตานาเตยสุตตกัง อากาเสชดานังอาสิเสสะปการสันติตา ชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปการลังกตา วาตาเปตาติสัญชาตาภาหิราชันตุปัตตวา อาเสสาวินยังยันติอนันตาชินเตชะสา วสโตเมสกิเจนะสดาสัมพุทธปัญจเร ชินปัญชรมัจฉัมหิวิหารันตังมหิตะเล สาดาปะเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุขโตสุรโค ชินานุภาเวนะชิตุปัตตโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปลิโตจารามิชินปัญจเรติ